ให้ฝึกกระจายลม ตัวนี้คือเทคนิคที่จะทำให้สมาธิมันเชื่อมต่อเป็นสายน้ำได้เร็ว สมมุติว่าเราจะเอาลมออก กลางกระหม่อมเอาตรงที่มันสั้นก่อน เราทดสอบก่อนที่กลางกระหม่อม ใครเนี่ยลองฝึกดูที่ล่ะใครที่มีกำลังแล้วเนี่ยแค่เอาความรู้สึกจับกลางกระหม่อม สูดลมหายใจเข้ามาปุ๊บเหมือนลมมันมุดเข้า มันจะมีรูขุมขนอยู่เห็นไหมแค่เราระลึกแค่นี้ลมมันมุดออกแล้ว แค่เอาความรู้สึกชำเลืองเนี่ย มันมุดออกคันยุบยิบยุบยิบแหละ แล้วความรู้สึกจับปั๊บนี่ดันลมออกมันก็ออกเลยแต่คนต้องมีกำลังก่อนนะฝึกบ่อยๆเราอย่าไปฝึกระยะยาวเกินไป ฝึกช่วงที่มันใกล้จมูกมากที่สุดคือกลางกระหม่อม นี่ ฝึกตรงนี้ได้ส่วนอื่นได้หมด เพราะส่วนอื่นมันก็เป็น ส่วนประกอบของร่างกายเราอยู่ แต่ระยะที่มันไกลเกินไปเราคำนวณบัด อย่างเราจะออกฝ่าเท้านี่ ให้เรานอนกึ่งนอนกึ่งนั่งก็ได้หรือนอนก็ได้เนาะ สูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยสูดปื๊บเอาความรู้สึกไปจับไปที่สะดือ สูดลมหายใจเข้านะ เอาความรู้สึกมาจับไว้ที่สะดือลองวัดดูสิ วัดดู จากปลายเส้นผมลงมาถึงฝ่าเท้าส่วนไหนมันอยู่ครึ่ง เห็นไหมหลักคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้สามารถนำมาใช้ได้หมดเลย คิดคำนวณได้หมด พอเราจะเอาลมออกปั๊บปล่อยลมหายใจออกจมูกนี่ครึ่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งเอาไว้ข้างในความรู้สึกดันลมออกไป แรกๆมันเอาออกสองขายังไม่ได้เราเอาออกขาเดียวก่อน แล้วเราจะเห็นลมนี้วิ่งไปเลย มันจะดันธาตุน้ำนี่วิ่งไปความรู้สึกตัวจะมีขึ้น ลมมันจะผุดออกฝ่าเท้าบ้าง หายใจเข้ากับความรู้สึกจับฝ่าเท้าลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงต่อไปให้กระจายออกเป็นสองข้างเอาความรู้สึกแบ่ง ถ้าซ้อมตรงนี้ได้แล้วนะส่วนอื่นง่ายเลยแบบเพราะช่วงนี้มันจะยาวเป็นพิเศษ ออกฝ่ามือก็ได้เข้าฝ่ามือก็ได้กระจายให้มันออกทุกนิ้วก็ได้ เห็นไหมหรือ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆหยุดไว้ สักแป๊บหนึ่ง แล้วเรากำหนดเบ่ง กึ่งเบ่งกึ่งปล่อยลมไปออกที่จมูก เอาลมออกตามรูคุ้มขนปีติซาบซ่ามันจะเกิดขึ้น ขนลุกขนพองเย็นซาบซ่าเกิดขึ้น ลมมันจะออกทุกอนู เมื่อเราหายใจทางผิวหนังนะพูดง่ายๆเห็นไหมนี่แหละคือเทคนิคในการใช้ลม ต่อไปแล้วถ้าเราฝึกเคลื่อนได้แล้วชำนาญแล้วปล่อย